จากวันแรกที่มาทำงานที่นี่นะคะรู้สึกว่าเราเติบโตทางความคิดเยอะมากเลยค่ะเป็นเหมือนพื้นที่ที่ได้เรียนรู้โจทย์เพื่อสังคมแล้วก็โจทย์ทางสุขภาพเยอะมากค่ะเราได้เติบโตทางความคิดเนอะแล้วเรารู้สึกว่าเราได้เรียนรู้การทำงานต่างๆมันมีความสนุกภูมิใจในการที่เป็นคนเล็กๆงดงานคนหนึ่งค่ะของสสที่ร่วมขับเคลื่อนสังคมอะค่ะมันคือความภูมิใจจริงๆกว่าเราจะฝ่าฟันมาเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งสสได้เราสมัครงาน3ครั้งเรารู้สึกว่าเรา believe ในองค์กรเรามีความเชื่อในการสร้างเสริมสุขภาพมันทำให้ประชาชนมีสุขภาวะที่ดีไปในปลายทาง คือผลงานของสสที่ออกมาค่ะมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์และยืนยันได้จากผลลัพธ์การทำงาน ถ้าเราหาจุดความสุขของเราได้แม้มันบางวันมันอาจจะเหนื่อยหรือท้อแต่เราเลือกที่จะ balance ในการทำงานและเกิดความสุขในชีวิตส่วนตัวด้วยชีวิตทำงานด้วย มันสามารถจัดสรรเวลาได้ในการสร้าง balance ในการสร้างสมดุลในชีวิต งานที่เราทำได้ดีได้สร้างรายได้แล้วก็ทำเพื่อสังคม เราก็ได้ทำงานในสิ่งที่เรารักเราก็ยังมีเวลาไปดูแลคนรอบข้างด้วยเรารู้สึกว่าอันนี้แหละก็คือเป็นความสุขของเราค่ะ